สวัสดีครับ ผมบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามา unbox กล่องรองเท้าคู่ใหม่ของผมนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลยนะครับ HOKA ONE ONE นะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่า รองเท้าคู่ใหม่ของผมคู่ล่าสุดตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นไหนกันนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูการแกะกล่องกันเลยนะครับป่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูรีวิวการแกะกล่องไปแล้วนะครับ ก็ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ HOKA ONE ONE Rocket X นะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีที่2นะครับ ที่มารีวิวรองเท้ารุ่นนี้ก็ไม่ใช่เป็นรองเท้าที่เป็นรุ่นใหม่อะไรนะครับ ก็ที่อยากเอามารีวิวแล้วก็ มาป้ายยาคนที่ดูนะครับ เพราะว่า รองเท้ารุ่นนี้สีแรกๆนะครับ ก็จะมีสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีที่2นะครับ ราคาตอนนี้ลดลงเยอะมากนะครับ ก็ช่องของผมอาจจะ <laughs> ไม่ได้รีวิวรองเท้าที่ตามกระแสหรือเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็ พูดแบบบ้านๆเนาะก็คือตามงบประมาณนะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ตามรองเท้ารุ่นใหม่นะครับ เป็นคนชอบสะสมรองเท้า รุ่นที่ผลิตมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ด้วยความที่ว่ารองเท้าที่ผลิตมา นานนะครับ ราคาของรองเท้าก็จะลดลงนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ผมก็จะเล็งรองเท้าดีๆ หรือรองเท้าที่อยากได้นะครับ รอให้ลดราคาก็จะ แอบไปซื้อนะครับ <laughs> แอบไปซื้อเพราะว่าจะไม่ค่อยบอกแฟนนะครับ ก็จะซื้อมาเลยนะครับ ก็สำหรับรองเท้า HOKA Rocket X2 นะครับ ผมก็จะไม่ขอคุยรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าหลายๆช่องหรือหลายๆรีวิวเขาก็ได้รีวิวมาก็เยอะแล้วนะครับ เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้ก็ถือว่า ออกมานานพักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ที่ผมเอามารีวิวแล้วก็มาป้ายยาคนดูนะครับ เพราะว่าเรื่องของราคาเลยนะครับ ก็รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ราคาเต็มนะครับ ถ้าเราซื้อสีใหม่ๆที่ออกมานะครับ ก็อยู่ที่ 6,490 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีที่ตกรุ่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ แต่ทีนี้ ให้ลองไปดูนะครับว่าสีฟ้ากับสีแดงนะครับ ราคาถือว่าค่อนข้างที่จะลดเยอะมากนะครับ แต่ไซส์ก็อาจจะเหลือน้อยนะครับ ก็ถ้าใครตรงไซส์ก็ ซื้อได้ซื้อเลยนะครับ ก็สีฟ้ากับสีแดงที่ผมไปส่องดูในเพจหรือในเว็บนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3,800 นะครับ จะบอกว่าตัวนี้ผมได้มาถูกกว่าในเว็บนะครับ ก็คือราคาเต็มอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับ ผมไม่ขอบอกนะครับว่าผมได้มาจากเพจไหนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าบอกได้เลยนะครับ <laughs> ก็สำหรับรองเท้ารุ่นนี้ก็ เป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ใครที่เล็งหารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนในราคาที่ถูกนะครับ ถูกในที่นี้หมายถึงว่าลดราคาแล้วนะครับ ไม่ใช่ราคาเต็มนะครับ ราคาไม่ถึง 6,000 นะครับ หรือ สีที่ตกรุ่นสีแรกๆนะครับ เช่นสีแดงกับสีฟ้าที่ผมซื้อมานี่นะครับ ก็อยู่แค่ประมาณ 3,600 ถึง 3,800 นะครับ ไม่ถึง 4,000 นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่า จับ ต้องและก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ งานวิ่งก็อาจจะไม่มีนะครับ สวนสาธารณะก็อาจจะมีปิดบ้างเปิดบ้างก็ ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ ก็ทำให้งานวิ่งหรือสวนสาธารณะก็อาจจะ ไม่ได้เปิดไม่ได้จัดนะครับ ใครที่พอที่จะซื้อได้นะครับ อยากได้รองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งนะครับ ลองซื้อมาเก็บไว้ดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการป้ายยานะครับ <laughs> ก็รองเท้ารุ่นนี้ เท่าที่ดูนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยได้เลยนะครับ นี่ดูเขาเล่นสีเล่นแถบอะไรแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลองไปใส่วิ่งดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการแค่แกะกล่องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของฟีลลิ่งในการสวมใส่และก็ การใช้งานวิ่งนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกต่างหากนะครับ ว่ารองเท้ารุ่นนี้ฟีลลิ่งประมาณไหนนะครับ ก็วันนี้ก็จะเอาแค่ประมาณคร่าวๆนะครับ ก็จะ มาคุยในเรื่องของ ภาพรวมโดยทั่วๆไปนะครับ ไม่คุยอะไรมากมายนะครับ ก็ผ้านี้เขาก็จะเป็นเหมือนผ้าตะข่ายนะครับ รูระบายอากาศก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ถือว่าเต็ม รองเท้าไปเลยนะครับ ส่วน heel counter ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็ง น่าจะ อบอุ้มส้นเท้าบริเวณนี้ได้ดีนะครับ ส่วนโฟมนะครับ ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลนะครับ พอดีคลิปนี้ก็แกะกล่องแล้วก็เอามาให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ ถ้าใครอยากดูรีวิวที่เกี่ยวกับข้อมูลหรือสเปคก็ลองไปหาดูกับช่องอื่นได้นะครับ แต่ของผมแค่มาแกะกล่องให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ พื้นดอกยางก็ให้มาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ให้บริเวณหน้าเท้าแล้วก็บริเวณส้นนิดนึงนะครับ โฟมตัวนี้ก็จะเป็นโฟมเดิมๆของเขาเลยนะครับ ไม่มีดอกยางครับ น่าจะสึกเร็วนะครับ ผมลอง ไปสวมดูนิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะครับ โฟมของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการรีวิวป้ายยาแกะกล่องรองเท้า HOKA ONE ONE Rocket X นะครับ <laughs> ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดูนะครับ ช่วงนี้หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ ที่ออกมานานแล้วหรือตกรุ่นนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ อาจจะลดถึง 50% หรือ 40% นะครับ พอที่จะซื้อได้ก็ซื้อได้เลยนะครับ ไม่ขอป้ายยารองเท้ารุ่นใหม่นะครับ ช่องผมงบประมาณน้อยก็รีวิวแค่เท่าที่พอมีนะครับ นี่ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆของรองเท้า HOKA ONE ONE Rocket X ของผมคู่ใหม่นะครับ ส่วนการใช้งานเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ